Yo what's up ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Inu Aidin อีกแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็น EP เนื้อเรื่องใน EP ที่ 8 แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม เราจะมาดูเนื้อเรื่องกันก่อนนะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีชื่อว่าอะไรแล้วเราควรจะใช้ตัวประมาณไหนในเนื้อเรื่องนะครับ ในการตะลุยด่านนั่นแหละโอเคมาดูกันด่านที่ 8 นะ ชื่อด่านว่ามุ่งหน้าสู่เซเรเฮนะครับ หลังจากที่ไอ้เจ้าด่านที่แล้วนะอิจิโกะได้ กับเพื่อนๆนะครับผมได้ยิง ผ่านดอกไม้ไฟมาเนาะก็ยิงดอกไม้ไฟเข้าเซเรเฮเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยการช่วยเหลือจากตระกูลชิบะนะครับผมเช่นไอ้พวกกันจูนะกันจูก็มานะครับแล้วเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเจอกับหน่วยที่ 11 นะครับผมอิคาคุแล้วก็ ไอยูมิจิกะนะครับผมและหลังจากนั้นก็พอชนะไอ้สองคนนั้นเสร็จก็จะได้เจอกับไอ้เจ้าเคนปาจินะครับสำหรับอิจิโกะนะโอเคทีมผมก็จะจัด ประมาณนี้นะครับผมมี เคมซาราคินะครับผมแล้วก็ อิคาคุแล้วก็ยูมิจิกะนะครับผมสองมือซ้ายมือขวาของ ไอ้เจ้าซาราคินะครับผมส่วนไอ้เจ้าน้องสีชมพูนะที่เป็นดาบฟันวิญญาณของ เคนปาจิผมไม่ได้ออกมานะครับ รู้สึกมันเยอะไปมันโกงไปนะมันมี skill ตีหมู่นะครับเดี๋ยวเกมมันจะจบเร็วไปนะโอเคครับเริ่มแรกมานะครับผมก็เจอกับ มาราดาเมะอิคาคุนะครับผมหรือว่าพี่โล้นไซตามะของเรานั่นเองนะครับผมเหมือนไซตามะมากเลย นะครับ โอเคก็โดดฟันไปปุ๊บปุ๊บ โอเคครับ ฟันฟูรี่ของซาราคิไปนะครับผม จิ๊บจิ๊บโอเค ปรึ้ม เรียบร้อยครับยูมิจิกะเพนอนคุยกับล่าม่วงเรียบร้อยนี่ ดูฟูรี่มันเรียบร้อย โอเคครับเจออิคาคุนะครับ เจอดาบหัวหน้าไป ตูมเรียบร้อยจบเกมครับ เอาชนะคนขวางทางนะครับ โอเคคนขวางทางมีคนเดียว โอเคครับฟันฟูรี่ไปเรียบร้อย โอเค เอาชนะคนขวางทาง โอเค ครับเจอหน่วยที่4นะ หน่วยที่4ก็เป็นหน่วยของ อุโนะฮานะเลสึนะครับหรือว่าเราเรียกว่าป้าเลสึนั่นแหละนะก็เป็นหัวหน้าหน่วยพยาบาลนะหน่วยพยาบาลนั่นแหละนะ โอเค พอตอนนี้นะครับผมก็เอาชนะยูมิจิกะนะครับผมพอชนะยูมิจิกะเสร็จก็ จะได้เจอกับไอ้เจ้าพวกเคปาจิก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีแสงอะไรบางๆก็ลองเดินมาดูนะครับ โอเค ชนะยูมิจิกะ ปึ้ง เรียบร้อยครับนอนไปละ จิบจิบโอเค อาราดาเมะครับหมุนไปหมุนหมุนหมุน เทียบ ดูดฟูรี่ไปนะครับ เคนโดริวเคน ซุ่มเรียบร้อยครับ โอเค ฟันรัวๆไปจบเกม GG โอเค เอาสู้อีกรอบเหรอ เอ้า กดมาเล่นด่านเดิมอีกแล้ว โอ้โห โอเคครับกดพลาดนะครับผมมันมาเล่นด่านเดิมอีกแล้ว ก็ปวดหัว ซัดเต็มที่ไปเลยซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้ง จัดเต็มประตูไป อ่ะ จิ้มจิ้มจิ้มโอ้โหไม่ตายเลยอ่ะหมุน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 ไม่ตายครับ นี่ครับโดนดูดฟูรี่มา อืม โอเค เรียบร้อยครับผม โอเค เอาชนะคนขวางทางนะ โอเคคนขวางทางมีคนเดียว <laughs> เอาฟันไป หน่วยที่7เหรอนี่จะเป็นของโคมามูระซาจินปะไอตัวที่มันเป็น ไอหัวหน้าหน่วยที่มันเป็นหมาป่าครับที่มันเป็นหัวหมาป่า โอเคครับหน่วยที่11ครับเจอหน่วยตัวเองครับฟันไป โอเค เอาชนะหัวหน้าหน่วยโซโซ หน่วยที่2หน่วยที่2นะครับผมก็เป็น หน่วยของ ซุยฟงนะครับผมแล้วก็เป็น อดีตหน่วยของโยรุอิจินะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดของหน่วยลับนะ โอเค หมุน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 โอเค โอเคครับผ่านเรียบร้อย อะไรเนี่ย มันจะเจอตัวประกอบตัวใหม่นะ อุ้ยเจองินเว้ย เจองิน เจองิน จิ้ม หวัดไปเลยครับเอา วันตีไม่หัน ตึ๊บ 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 โอเคฟันธรรมดาไป โอเค <coughs> นี่ครับอันตีใส่งินไปเลยครับ เรียบร้อย หมุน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 เสียบ ดูฟูรี่ ปื้ม เรียบร้อยครับ เยี่ย เรียบร้อย โอเค ไปก็เป็นด่านที่ โอเคครับ เขาปั้นหมดกดไป เอาชนะคนขวางทาง อีกแล้วเหรอ โอ้เจอหมดหน่วยอะไรวะเนี่ย หน่วยที่12นะครับผมเป็นหน่วย ไออันนั้นนะของมายูรินะครับผมเป็น หน่วยวิทยาการนะครับผม ก็อารมณ์เหมือนนักทดลอง อะไรประมาณนั้น โอเค ครับกระตุกจิ้มไปจบ โอเค เอาชนะจิโรโบ จิโรโบตัวไหนวะ อ๋อ ตัวอะไรวะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตัวประกอบในเรื่องนะครับ จำไม่ค่อยได้นะแต่น่าจะมีโผล่อยู่แหละในการ์ตูนหรือว่าในหนังสือการ์ตูนนะ โอเค ฟันรัวๆเก็บฟูลี่ไว้ก่อนนะเอาไว้ใช้กับบอส โอเค ก็เสียบไปเลยครับ เดี๋ยวเราฟันธรรมดาเราลองดู skill ของ G Robo ดูนะครับผมว่า skill เขาเป็นยังไง ถ้าเดาไม่ผิดมันน่าจะขว้างมีดมาแทงนะ โอเคแม่งใช่จริงด้วย เอา โอเคเอา ลองไปทูนนกยุงดูดฟูรี่ดูนะครับ ซึบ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  ทุ่มเรียบร้อย ชนะเรียบร้อยครับ โอเคด่านสุดท้ายละ สุดท้าย โอเค ถือว่าจบ part นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ part ที่ 8 นะ มุ่งหน้าสู่เซเลเฮนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ part ต่อไปรอยแตะในก้านสีแดงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ